ขับรถไปปีนังทำยังไงมาดูกัน เริ่มต้นจากอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ไปด่านสะเดาใช้เวลา 1 ชั่วโมง 20 นาที ทำประกันและทะเบียนรถกับวชิราไทยมาเลย์ อย่าลืมซื้อบัตร Touch and Go ไว้ผ่านทางด่วนนะจ๊ะ ก่อนเดินทางเตรียมความพร้อม ติดสติกเกอร์แปลงทะเบียนรถ เพื่อเข้าประเทศมาเลเซีย หน้าหลังนะจ๊ะ พร้อมแล้วก็ไปกันได้ แวะเช็คพาสปอร์ตสักนิดนึง ผ่านด่านแรกอยากเข้าห้องน้ำ อยู่ซ้ายมือเลยจ้า ขับไปเรื่อยๆ ไปเจอด่านขาออกของไทย รอคิวไม่นาน แต่ต้องเจอเลนดีๆ นะจ๊ะ เพราะบางคันคนเยอะ 3 4 5 6 7 8 คน ก็เลยนานนิดนึง รอตรงนี้นะ แล้วก็ไหลตามไป ที่สำคัญอย่าลืม ไปกันกี่คน ลงจากรถกันทุกคน เพื่อจ๊อบพาสปอร์ต พร้อมเข้าด่านมาเลย์ ขับไป 1 กิโล เจอด่านมาเลย์ ทำเหมือนด่านไทยเลย ลงจากรถด้วยนะจ๊ะ จากด่านสะเดาใช้เวลาเดินทางปีนัง 2 ชั่วโมงจ้า ข้ามมาฝั่งมาเลย์แล้ว เจอปั๊มไหนแวะเติมเงินบัตร Touch and Go ไว้ใช้จ่ายค่าทางด่วน ค่าจอดรถ ค่าเติมน้ำมัน จิปาถะใช้ได้หมดเลย รอบนี้เติมไป 50 ริงกิตจ้า ถนนขับสบาย ขับง่าย เลนกว้าง มีทั้งหมด 8 เลน ป้ายมองเห็นชัดเจน ป้าย Touch and Go ผ่านทางด่วน อย่าลืมแตะบัตรนะจ๊ะ วิธีง่ายๆ ก็เหมือนแตะบัตรจอดรถบ้านเราเลย พอเราเติมกันมาแล้ว ก็ปี๊ดหนึ่ง แล้วก็ไปได้ ยอดเงินเหลือเท่าไหร่ก็ดูที่จอได้เลย ลุยกันต่อเลยจ้า เจอ Touch and Go ช่วงที่ 2 แตะบัตรไปกันต่อจ้า โดยประมาณจะเจอด่านทางด่วนสี่ด่านนะคะ แต่ถ่ายมาประมาณ 2-3 ด่าน แขนสั้นนิดนึงก็ต้องออกจากรถไป วิวข้างทางดีมากเลย ใครชอบบรรยากาศคันทรีนะคะ แนะนำเลยว่าขับรถแบบชิลๆ ได้ซึมซับบรรยากาศ เหลืออีก 1 ชั่วโมงครึ่ง ใกล้ถึงและปีนัง แต่เรายังไม่ผ่านนะคะ เพราะเราต้องผ่านทางด่วนกันก่อน รอบนี้น่าจะเป็นจุดที่ 4 แล้วค่ะ บรรยากาศข้างทางสวยงาม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ รอบนี้ไปเจอฝนนิดหน่อย ก็มีตกบ้างไม่ตกบ้าง แดดออกบ้าง แต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ ขับรถไปดูบรรยากาศไป คิดอะไรเพลินๆ หิวก็แวะ ก็มีร้านอาหารข้างทางด้วยนะคะ แต่ไม่เยอะ แล้วก็ดูป้ายไว้นะคะ เรามุ่งหน้าสู่จอร์จทาวน์ เมืองขึ้นชื่อแห่งปีนัง แล้วก็ได้รับยูเนสโกด้วย และแล้วเราก็ถึงปีนังค่ะ ตรงนี้คือสะพานเชื่อมนะคะ เข้าสู่เมืองปีนัง และแล้วในที่สุดนะคะ เราก็ขับรถถึงปีนังแล้ว ส่วนการเดินทางในปีนังจะใช้ Grab ส่วนใหญ่เพราะว่าหาที่จอดรถยากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ